สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านครับวันนี้เราก็อยู่กับผมกับ เกมไอ้เกมเนี่ยเราอยู่กับนีนุสกับนีนุพาเพยนะครับผมอ่ะ มาดูกันเลยว่าผมจะสอนวิธีการติดตั้ง GNome ในบน Linux Mint นะครับผมหลายคนบอกเออมันทำได้จริงเนาะมันทำได้นะครับผมแล้วก็เป็นคอมก็น่าจะเป็นคอมรุ่นเก่านะครับผม เก่ามากๆนะครับผมก็เรามาจะมาจะมาติดตั้ง Linux นี่แหละครับผมมันง่ายดีครับ การอะไรผมมาเดี๋ยวไม่เป็นการเสียเวลาว่ามันติดตั้งไงแล้วไม่ทีไงนะครับมาดูกันเลย ขั้นแรกให้เราเข้าไปที่ terminal อาจจะก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ ตรงที่รูปเป็นเนี้ยครับผมกดเข้าไป ครับแล้วก็จะขึ้นไอคอนแบบนี้มานะนี่ ให้เราซูมไปดีๆมา ขั้นแรกครับผมให้เราพิมพ์คำสั่งตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ครับผมพิมพ์ว่านี่ sudo apt update ก่อนนะครับผมแล้วก็อัปเดตให้เรียบร้อยก่อนตอนนี้เราติดตั้งมามาใหม่นะครับผม แล้วก็ติดตั้งไป แล้วก็ใส่รหัสผ่าน แล้วก็รอไปสักพักหนึ่งนะครับ ได้ดูให้สดๆอันนี้แบบทำแบบให้สดสดๆให้ดูเลยครับผม ต่อไปครับผมก็ให้เราพิมพ์แบบนี้ครับผม sudo แล้วก็ apt install นะครับผมแล้วก็ gnome นี่ครับผม GNome อันนี้ครับผมพิมพ์ นี่ครับเห็นไหมครับผมอ่าพิมพ์ไปเลยครับแล้วก็กด enter เข้ามาครับผมก็จะมีให้เราโหลดบางอย่างแล้วก็ให้เราพิมพ์ y นะครับผม แล้วก็ โหลดครับ ป้องกันการติดตั้งนะครับผมก็จะต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราตอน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 ติดตั้งให้มันเสร็จก่อนละครับขึ้นหน้าตาแบบนี้หลังที่โหลดเสร็จมันจะขึ้นแบบนี้นะครับผมครับแล้วก็ทำการกด enter นะครับเราก็ให้เราเลื่อนอักษรขึ้นไปให้เป็น จี ดี เอ็ม สาม หรือว่า ให้เป็นแบบว่าเออ รอตอนเวลาเปิดมานะผมในตัวเปิดตัว Security Boot ขึ้นมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผม ให้เลือกเป็นนี่ครับผม จี ดี เอ็ม สาม นะครับผมอ่าเลือกตรงนี้ครับผมถ้าใครที่ยังเป็นเป็นตัวนี้นะครับผมให้เลื่อนขึ้นมาเป็นตัวนี้นะครับนี่ตรงนี้ไปเลย แล้วมากด enter นะครับผม จากนั้นนะครับมันจะกระทำการเราโหลด อ่าทำการติดตั้งนะครับผมซึ่งจะใช้ เวลานานอีกหนึ่งนะครับผมก็ต้องรอไปอีกสักพักหนึ่งนะครับผม ครับเดี๋ยวเรากลับมาหลังอีกครั้งตอนที่เราเสร็จนะครับผม โอเคครับผมหลังการที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับผมให้แนะนำให้เขียนว่า sudo นะครับเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวไม่ต้องเขียน sudo ครับผมกดออกไปเลยครับผม ครับแล้วจากนั้นนะครับผมมาตรงนี้ครับปุ่ม start นะครับผม จากนั้น ให้ทำการ restart เครื่องหนึ่งทีครับผมเดี๋ยวเรากลับมาตอนหลังที่ เสร็จเลยครับผม นี่ครับผมก็หน้าตาเป็นของ GNOME แบบนี้นะครับผมนี่ครับลักษณะแบบนี้นะครับผมเปลี่ยนจาก Linux Mint อ่ากล้องอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับคนอาจจะไม่เห็นนะครับผม อ่าโอเค จะนำให้ไปตรงนี้ก่อนนะครับผมตรงที่รูปฟันเฟืองตรงนี้ครับผม นะครับแล้วก็กดตรงที่เป็นรูปฟันเฟืองจากนั้นให้ไปที่คำว่า GNOME ตรงนี้นะครับผม นะครับตรงนี้เรานะกดตุ่มฟันเฟืองมันก่อนมันจะเป็น Ubuntu นะผมมาเปลี่ยนเป็น GNOME เลยครับ จากนั้น ให้ ใส่ password นะครับผม password ก็คือเป็น อ่าเข้าสู่ระบบนั่นเองครับผม ผมก็จะใส่เลยครับผม แล้วแต่คนก็จะได้เห็นหน้าจอจอเป็นแบบนี้ให้ดูนะครับผม รอสักครู่แป๊บหนึ่งครับ นี่ครับผมท่านแดนะครับผมอาจจะก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผมอาจจะได้เห็นนะ นี่ครับผมก็จะเป็น GNOME นะครับ ตัวจัดการหน้าจอ ครับ นี่ครับผมเราเข้ามาก็จะเป็น เดี๋ยวเข้ามาผมให้กดเข้ามากด next ไปครับผมตรงนี้บน next แล้วก็ next เหมือนกันครับผม จากนั้นก็กดตรงที่ว่า starting menu ครับผม Linux เท่านี้คุณก็จะสามารถใช้เป็นรูปตัวจัดการหน้าจอที่เป็น GNOME ได้แล้วครับผมนี่ครับก็จะมีหลายโปรแกรมหลายแอปเลยนะผมโอ้โหเยอะเลยครับผมก็มีทั้งเกมมีทั้งอ้าวโอ้ เยอะเลยนะครับผม นะครับ โอเคนะผมจะเป็นยังไงครับผมสำหรับตัวจัดการหน้าจอที่เป็น GNOME นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเช็คว่าเป็น GNOME สี่สิบหก จริงไหมครับผม บางครั้งอาจจะได้อ่าเป็น GNOME สี่สิบสาม ก็ได้นะผม เราเปิดเต็มจอครับ ไปนั้นไปที่ตรงนี้ครับผม System ครับแล้วก็ ไปที่ About นะครับผมอ่าคำ About ก่อนนี่ About นะผม นี่ครับผมแล้วก็มากดตรงคำว่าตรงนี้ครับ อ่าจริงด้วยครับผมเป็น GNOME สี่สิบหก จริงด้วยครับผมมีตรงนี้ครับผมแล้วก็เป็น Wayland นะครับผม Linux Mint นะครับผมนี่ แล้วก็สเปคผมก็เป็น Lenovo นะครับผม เอ็ม ห้าแปด อี ครับผม RAM สี่ครับผม Intel Core ทู Audio เอ เจ็ดห้าสองศูนย์ แล้วก็กราฟิกเป็น Orange เพราะว่าแม้แต่ผมจะเล่นการ์ดจอ เอ เอ็ม ดี นะครับผมแต่ผมต้องไปลง driver ก่อนแต่ถ้าเกิดลงไม่ได้ก็จะลงไม่ได้เหมือนกันนะครับผม เป็นไงครับผมก็ สำหรับ Linux นะครับ Mint นะครับผมเปลี่ยนตัวจัดการหน้าจอการทำงานเหมือนกันนะครับผม การทำงานเหมือนเดิมแต่แค่เปลี่ยนตัวจัดการหน้าจอที่เป็น GNOME นั่นเองครับผมโอเคครับผมก็เสร็จคลิปนี้นะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย